สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่รวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ การรีวิวแกะกล่อง การรีวิวโปรลดราคาสำหรับ iPhone โดยตรงนะครับ ใครที่ชื่นชอบ iPhone นะครับ หรือว่าอยากจะซื้อ iPhone นะครับ ยังไงแล้วก็ติดตามได้เลยนะครับ ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรามีมาให้ดูกันครบทุกรุ่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับของปี 2020 เดี๋ยวในเดือนนี้นะครับผมจะทยอยนำ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาแกะกล่องให้ดู แล้วก็จะรีวิวถึงโปรล่าสุดนะครับสำหรับ iPhone ทุกรุ่นที่ท่านสนใจนะครับ เดี๋ยวมีมาให้ดูกันครบทุกรุ่นอย่างแน่นอน เช่นเดียวกันกับคลิปวันนี้นะครับเป็นคิวของ iPhone 7 plus นะครับ iPhone รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งน่าจะใกล้เคียงกันเลยนะครับกับทางด้าน iPhone 8 plus สำหรับหลายท่านนะครับสอบถามราคากันเข้ามาเยอะมาก คลิปวันนี้ผมก็เลยนำมาให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับทั้งราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับรวมไปถึงราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตเป็นราคาล่าสุดนะครับสำหรับเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 2020 สำหรับ iPhone 7 plus นะครับสถานการณ์ล่าสุดเลยก็ยังพอหาซื้อกันได้บ้างนะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องแบบติดโปรนะครับซึ่ง iPhone รุ่นนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone ดูนะครับอาจจะเริ่มต้นที่ iPhone 7 plus ก็ได้ หรือว่าจริงๆแล้วนะครับอยากจะแนะนำให้เริ่มที่ iPhone 8 plus ไปเลย จะใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับแต่ว่าถ้างบไม่ถึงจริงๆนะครับก็สามารถเลือกเป็น iPhone 7 plus ได้ ซึ่งเราก็มีทางเลือกในการซื้อนะครับแบบแรกก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับก็คือเราซื้อมาแล้วมีปัญหาอะไรนะครับเราก็สามารถเอาเข้าซ่อม หรือว่าเอาเข้าเคลมได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ของบ้านเรานะครับส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับราคาก็จะถูกลงไปเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าก็จะเป็นเครื่องนอกแท้นะครับมีประกันให้ 1 ปีเต็มเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของประกันร้านค้านะครับก็จะมีความต่างกัน แต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้งานมานะครับทั้งเครื่องนอกแท้แล้วก็เครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับการใช้งานต่างๆโดยรวมนะครับก็ใกล้เคียงกันมากๆ จะต่างกันในเรื่องของการรับประกันอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าท่านไม่ได้ซีเรียสมาก ผมแนะนำนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus เครื่องนอกแท้ก็ใช้งานได้ดีนะครับก็ประหยัดเงินเราได้เยอะเหมือนกัน เครื่องที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเครื่องที่ผมสั่งซื้อมาจากทางด้านแอป Shopee นะครับเขามีการจัดโปร 12 12 สำหรับ iPhone หลายรุ่นนะครับมีการลดราคาเยอะมากๆ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลิงก์ให้นะครับว่ารุ่นใดลดราคามากน้อยแค่ไหน เผื่อว่าคนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับมีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วย ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับสำหรับ iPhone 7 Plus เดี๋ยวเรามาทบทวนสเปคกันหน่อยนะครับ 7 Plus ปัจจุบันนะครับยังน่าซื้อไหมแล้วก็ออกมาแล้วกี่ปีนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus รุ่นนี้นะครับเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 8 กันยายน ปี 2016 เลยนะครับ ก็ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วเลยนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ก็เกือบจะ 5 ปีแล้วสำหรับ iPhone 7 plus ราคาเปิดตัวตอนนั้นนะครับสำหรับความจุ 32 กิกเปิดตัวที่ 26,500 บาทเลยนะครับ มีทั้งความจุ 128 กิกด้วยสำหรับสเปคนะครับ iPhone 7 plus รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ 5.5 นิ้ว ก็คือเท่ากันนะครับกับทางด้าน iPhone 6s Plus นะครับ iPhone 6 Plus iPhone 8 Plus นะครับ ซึ่งจะมีหน้าจอเท่ากันก็คือ 5.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ Full HD เลยนะครับ 1080 x 1920 พิกเซล กล้องหลังเป็นกล้องคู่นะครับ ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 7 ล้านนะครับ ชิปการประมวลผลของ iPhone 7 plus เป็น Apple A10 Fusion นะครับ ปัจจุบันต้องบอกเลยว่ายังใช้งานได้ดีมากๆนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเป็น iOS นะครับ ปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชั่น 14 นะครับสำหรับหน่วยความจำนะครับ ให้แรมมา3กิก ROM ก็เริ่มต้น 32 กิกนะครับ แบตเตอรี่ 2,900 มิลลิแอมนี่เป็นสเปคโดยรวมนะครับของ iPhone 7 Plus ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน .com นะครับ ซึ่งถ้าเราดูสเปคแล้วนะครับ ปัจจุบันปี 2020 แล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเป็นปีใหม่ปี 2021 แล้ว iPhone 7 Plus นะครับ ก็ถ้าถามว่ายังน่าซื้อไหมก็ซื้อมาได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะแนะนำให้เป็น 8 Plus มากกว่า ซึ่งราคาปัจจุบันต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ผมก็มีมาอัปเดตจากหลายร้านเหมือนเดิมนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับจากทางด้านเว็บไซต์ Shopee นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับร้านนี้เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ใส่ได้ทุกซิม แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือใส่ได้เฉพาะซิม AIS นะครับสำหรับรุ่นความจุ 128 กิกใส่ได้ทุกซิมนะครับ ปัจจุบันขายอยู่ที่ 14,390 บาท ใครที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อร้านนี้ 14,390 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน ถ้าอยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนแบบที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS นะครับ ทั้งแบบเติมเงินแล้วก็แบบรายเดือน รุ่นนี้เหมาะกับคนที่ใช้เบอร์ AIS อยู่แล้วนะครับ ก็สั่งซื้อกันได้ ขายอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ ความจุ 128 กิกเหมือนกัน ถ้าท่านชอบก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นเครื่องนอกแท้นะครับสำหรับ iPhone 7 Plus ความจุ 32 กิกนะครับ เครื่องใหม่แท้ 100% มีประกันร้านให้ 1 ปีเต็มนะครับ ลูกค้าใหม่มีโค้ดส่วนลดมาให้ถึง 80 บาท จากราคาปกติ 14,500 บาทนะครับ ลดเหลือ 8,299 บาท แล้วก็พิเศษวันที่ 12 เดือน 12 นี้ Shopee มีการลดราคานะครับ เหลือ 7,619 บาทเท่านั้น ยังไงแล้วสามารถดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป 8 8,299 บาท iPhone 7 plus ความจุ 32 กิกจาก Shopee นะครับ ดูต่อกันเลยที่ทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ iPhone 7 plus ความจุ 128 กิกเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ขายอยู่ที่ 15,700 บาท เก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีให้เลือกครบทุกสี เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วันนะครับ มีประกันให้ 1 ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนเครื่องนอกสำหรับความจุ 32 กิกนะครับ ประกันให้ 1 ปีเต็มเหมือนกัน ขายอยู่ที่ 8,599 บาท วันที่ 12 เดือน 12 นี้ก็ลดราคานะครับ จะเหลือประมาณ 8,000 ต้นๆ เท่านั้น ยังไงแล้วกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ ท่านจะได้ซื้อ iPhone ราคาถูกอย่างแน่นอน ในส่วนของการเก็บเงินนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วันเหมือนกันนะครับ มีประกันให้ 1 ปีเต็ม เป็นประกันจากร้านนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อสำหรับร้านนี้ก็มีคนสั่งซื้อกันเยอะพอสมควรนะครับ 8,599 บาทเท่านั้น มีให้เลือกกันครบทุกสีนะครับ ยังไงแล้วเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดน่าสนใจที่สุดนะครับ มาให้กับทุกท่านได้สั่งซื้อกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือเหมือนเดิม เริ่มดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย True Move H iPhone 7 Plus มีให้เลือก 5 สีเลยนะครับ สีดำ สีเงินนะครับ สีทอง สี Rose Gold นะครับ ทุกสีจะมีสินค้า แต่ว่าสีดำ Jet Black นะครับ หรือว่าสีดำเงาจะไม่มีสินค้าให้สั่งซื้อกันนะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับลูกค้าของ True Move H ปัจจุบันนะครับ ซื้อได้ในราคา 5,990 บาท ถ้าย้ายค่ายมานะครับ ก็จะเหลือ 4,990 บาทเท่านั้น ราคาต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนรายละเอียดของโปรนะครับ ก็จะมีให้เลือก 1 โปรเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ก็คือเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 5,990 บาท จ่ายเฉพาะค่าเครื่องก็รับไปใช้งานได้เลยนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ เราจะต้องใช้จนครบสัญญา ถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ ท่านใดอยากจะซื้อนะครับ iPhone 7 Plus จากค่าย True Move H 15,500 บาทเท่านั้น ไปติดต่อสอบถาม ไปซื้อกันได้ที่ True Shop ทุกสาขานะครับ ดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับค่าย dtac iPhone 7 Plus มีขาย 2 ความจุนะครับ ด้านบนเป็นความจุ 32 กิก มีให้เลือก 4 โปรเลยนะครับ แบบแรกรายเดือนเดือนละ 1,099 บาท ซื้อได้ราคา 6,490 บาทนะครับ โปร 899 ซื้อได้ราคา 7,990 โปร 699 ซื้อได้ราคา 9,490 บาทนะครับ ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าก็ 12,500 บาทนะครับสำหรับความจุ 32 กิก ส่วนด้านล่างเป็นความจุ 128 กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,000 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก 3 โปรนะครับ รายเดือนเดือนละ 1,099 บาท ซื้อได้ราคา 6,490 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 7,490 บาท ส่วนโปร 899 ซื้อได้ราคา 7,990 บาทนะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 8,990 บาท ใครสนใจอยากจะซื้อก็ไปซื้อได้ที่ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 7 Plus สินค้าจะหมดเลยนะครับ ตอนนี้จะไม่มีสินค้าจัดจำหน่าย แต่ว่าท่านสามารถไปสอบถามได้โดยตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่หน้าร้าน AIS Shop นะครับ เพราะว่าบางทีทางเว็บไซต์เขาอาจจะยังไม่อัปเดตให้นะครับ หรือว่าถ้ามีสินค้ามาเมื่อไหร่ ผมจะรีบแจ้งทุกท่านให้ทราบอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone 7 Plus เป็นราคาล่าสุดในเดือนสุดท้ายของปี 2020 นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ